<laughs>
นี่ครับเรามา ดูเหลา ไอ ฉาบไอห้องพัก ตัวเองนะครับผม ฝั่งอาจารย์ชูยังไม่ทำหรอกเหลาบอกว่าให้เขามาทำเอง ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาดู พามาดูเหลาฉาบห้องพักนะครับผมก็ ก็เวลาว่างเนาะเวลาว่างก็ทำเวลา เท่าแก่ก็ชวนไปทำนั่นทำนี่ก็ไม่ว่างก็ไม่ได้ทำ นี่ก็ เอฟ ซี ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ห้องพัก
ตา
เหลาเสร็จหรือยัง
ตา เอ้ยมาเราจะเยี่ยมจะเฝ้าตาไป
อ้าวตาเป็นไรอ่ะ
ตา
ผ่าตัดเนาะผ่าตัด
ตัดหัวเขา
ผ่าตัดพ่วง
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ทำอีกแล้ว
อืม
ค้างอีกแล้ว
เอ๊ะเจ้าที่สามเนี่ย
เกิดผ่าตัดหลังอันนู้น
รอยเลือดตัง
อืม
เลือดตังโรยเนาะกระตุก
ฝีมือมากครับคนนี้ทำเป็นทุกอย่างนะครับ จากที่ ไอ้ทำงานอะไรเราทำงานก่อสร้างเนาะ
ครับ
ทำงานก่อสร้างมานี้
เป็นช่าง
เราทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับ ทำงานก่อสร้างก็เป็นจับกังเป็นคนผสมปูน ก็ มานี้เราทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งเชื่อมเหล็กตัดเหล็ก โอ้ สุดยอดขับรถไถขับสิบล้อได้ได้หมดนะครับ จากที่มาไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยโอ้สุดยอดมาก เรา ถือว่า แต่ยังโสดนะ ก็ ไอ้เขาว่าอะไรนะจีบสาวไม่เป็นอะไรแบบเนี้ย จีบสาวไม่เป็นหรือไม่เคยจีบหรือเปล่ามันยังไงเนาะ <laughs> เรา อายุก็เยอะแล้วนะเราไม่ใช่อายุน้อยนะ
สามสิบกว่าแล้ว
อืม สามสิบกว่าแล้ว อาจารย์ชูพามา พามานี่ คือวิ่งดินวิ่งงานอะไรนี่ ก็ให้ยืนแต่ตากแดดแจกแต่ตัวแหละ <laughs> พอทุกวันนี้ ทุกวันนี้ ขับรถไถ ขับใครเป็นคนสอนนะขับรถขับขับขับรถอ่ะ
ก็แก่ครับ
เท่าแก่หรือว่าใคร
ฮะ
เอาพูดที่ใครเป็นอาจารย์คนแรกเอา
ก็โจ้ก็โจ้ตัวเอง
เออ
ได้ตัว
รถไทยก็ก็แก่แล้ว
เออใครเป็นอาจารย์คนแรกที่ให้ขับรถอ่ะ เอาใครที่เปิดเปิดโอกาสให้เราขับเอา เราจำได้ไหม
ตอนเช้าเหรอ
เออ เนี่ย คนนะมีแต่ให้เราขับทำไมอย่างนั้นงี้โอ
เราชาย้ก็
ย
มัน
ถ้าไม่ปล่อยก็ไม่เป็นน่ะ
มันห่วงชาเด้
เออถ้าไม่ปล่อยก็ไม่เป็นหรอก
ตอนมา มาไว้ก็อ่ะ
เราก็ต้องปล่อยต้องให้โอกาส อยู่กับรถมาหลายปีแล้วมันก็ต้องขับเป็นใช่ไหม
ครับ
อ่า นี่แล้วนี่ผมนั่นเลยให้โอกาสเลยขับเคลื่อน พอเคลื่อนไปแล้วเท่าแก่เขามองมาเริ่มเห็นแววเขาก็เลย เริ่มให้จับรถไถ จับรถไถปุ๊บไอตอนแรกก็แค่ให้ดันดินเนาะไม่กล้าให้ขับออกถนนใหญ่ใช่ไหม เราบอกโอ้ยให้ขับไปเลย เท่าแก่เขาก็ขับรถปิกอัพตาม พอทุกวันเนี้ยไม่สนแล้ว <laughs> จะไปทางไหนก็ไปเถอะ <laughs> คือให้โอกาสครับ ผมเนี่ยให้โอกาสทุกคนนะเด็กน้อยคนไหนที่มาอยู่กับผมนี่ คือให้แต่ขยัน
ขับรถไปหมดเลย
ขับรถเป็นหมดทุกคนนะถ้าอยู่กับผมนะ
ชายแกไม่เคยห่วงวิชาหรอก
ผมไม่เคยหวงไม่เคยหวงวิชาไม่เคยหวงรถ คือว่า คนที่ก็หัดดี เขาจะระวังระวังมากที่สุดเขากลัวจะ โดนว่าโดนตำหนิ เขาก็ต้องแบบไม่ให้รถเขาเป็นอะไร เราก็ต้องเปิดโอกาสให้ นี่ แล้วก็มาอยู่นี่ดู ว่าง จากที่อะไร ใช้แก๊สเชื่อม แต่ทุกวันนี่โอ้ยฝีมือมากเลยการเชื่อมของเราเนี่ย ฝีมือมาก เชื่อมนี่ เทียบเท่ากับช่างโรงกลึงเลยอะเชื่อมอะ ไม่ใช่ธรรมดา เรา เก่ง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  อ่า ตอนไปขุดขุดเขื่อนอยู่บารแนะก็ผมก็เจอว่า ให้เราขับทำไมครับว่าอ้าวถ้าไม่ให้ขับจะรู้ว่ามันจะเป็นวะ <laughs> เหมือนกับฉาบนี่ถ้าเราไม่ลองทำไม่ลองสัมผัสนี่ มันก็ไม่เป็นนะ เนาะล่ะเนาะ เราดูเราดูเนี่ยเหมือนง่ายนะลองเราไปจับทำเองดู รับรองปูนไม่ติดผนังแน่
ปูนกินมือ
<laughs> ปูนไม่ติดผนังนะ คือคุณจะป้ายยังไงมันก็ไม่ติดหรอก มันก็จะหลุดตกมาแบบ แต่นี่คนเขาเป็นก็ฉาบก็ใช้แรงกดไปด้วยอะไรไปด้วยเออ เราดูเขาอะเหมือนง่ายเวลาทำเองอะมันยาก วันนี้ก็จะอัปเดตให้ดู เรา คือวันนี้จะให้แผงนั้นเสร็จเลยป่ะ
ครับ
นู่นอีกแผงหนึ่งอะ เสร็จไหม
ครับ
หมูปอ ขึ้นปูนไม่ทัน
ถ้า ถ้าไม่เหนื่อยก็เสร็จ
<laughs> มันอยู่ที่คนผสมปูนเนาะ ทรายไม่พอดอกจะติ้นต้องได้ไปเอาทรายอีกรถหนึ่ง
โอ้เสียเฮ้ย
ไอ้โก้เปลี่ยนมันไปขุดโพรงไว้อยู่นะ
<laughs>
ไปหาหนูอยู่ในนั่นแหละกองทราย
ต้องไปเอาทรายอีกรถหนึ่งทรายไม่พอดอก ทรายนี่ฉาบก็เกือบจะหมดแล้วทราย ฉาบกระกอน
เดี๋ยวเทพื้นอะไรมา
เออเทพื้นน่ะ
ทำทำ ปูนนมมาได้
แล้วเขาซื้อมายังวงกบประตูยังบ่
ยังยัง
ติ้งกันมาแต่ละมองเรามันหนึ่งเรา
อืมอ๋อเขาเทพื้นก่อน
ครับ
เทพื้นก่อนแล้วก็ซื้อวงกบ สั่งบล็อก
ไว้ก่อนเนาะ
อืม
กลับมาแล้ว
คือให้ทำห้องน้ำก่อน เขาก็ไม่ยอมทำสักที จะทำตรงไหนดีห้องน้ำฝั่งนี้ไหม ฮะ
ครับ
ฝั่งนี้ไหมห้องน้ำอ่ะ ฝั่งนี้
จอดใช่เนาะ จอด
มันเอียงไปทางไหน
ใช่จอดโน่เตมัน
เธอฟังโน้นไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
ทำฝั่งนี้แหละ
ก็มาได้ก็บายดิ
อืม
ต้องฟังนั่น
ทำฝั่งนี้ทำตรงนี้
ตึกนู่น ตารุนตัว
ส่งปูนให้นะ
อ่าสมปูนให้หน่อยตีปูนให้หน่อยเนี่ยผู้ช่วย
ส่งส่งส่งให้
ผู้ช่วยเสียโหย เสียโหย เสียโหยผู้ช่วย กลายเป็นอยู่กลายเป็นอยู่คู่ซีแล้ว
ไปจุดที่
ได้อยู่เป็นเพื่อนเหลาแล้วเสียโหย โอ้ กระบะทำไมไอ้นั่นมันกัดบ่ <laughs>
พายุเหรอ
โอ้ ไอ้นั่นมันกัดบ่ ไอ้โก้มันกัดบ่ กระบะนี่ ฉีกหมดเลยไหม
ไอ้โก้มวยกัด
โอ้ไอ้โก้ไม่ไหวเลยโก้นี่
โอ้จาวีมันยังกินดอก
โอ้ย อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ